สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ หะดีษ โดยอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีแด่พี่น้องที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทุกท่านนะครับ วันนี้เราเห็นคนที่ อ้างตัวเองว่าเป็น คนรักของอัลลอฮ์ นั่นหมายถึง เราจะเห็น อภินิหาร ที่กล่าวอ้างครับว่าตัวเอง สามารถรักษา สามารถเยียวยาสามารถแก้ไข เรื่องราวของมนุษย์ด้วยกันได้ โดยอ้างว่าตัวเองได้รับ อะไรก็ตามนะครับที่อาจจะฝันเห็นอาจจะ ด้วยกับวิธีการใดก็ตามที่เราเห็นเป็นข่าว บทบาทของคนที่เป็นมุสลิม และบางพฤติกรรม หรือบางข่าวเราก็จะเห็นว่า ผู้ที่อ้างตัวเอง ว่ามีฤทธิเดชมีอภินิหารแล้ว บางคนก็ ชื่อเป็นมุสลิม เราจึงมีคนมากมายเข้าไป หาเพื่อรักษาเพื่อขอ หรืออะไรก็ตามนะครับเพื่อให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้น ในปัญหาที่ตัวเอง ประสบอยู่ เงินทอง บ้านช่อง นะครับหรือโรคภัยไข้เจ็บ บางเจ้าก็จะพูดถึงยาดี กินแล้วหายกินแล้วอะไรก็ตาม โดย พอสืบไปหรือสอบถาม ในข้อมูลก็ได้รับข้อมูลหรือถูกกล่าวอ้างว่าตัวเองฝันเห็นตัวเอง มีคนมาบอก นะครับ เรื่องนั้นเรื่องนี้วิธีการรักษาแบบนั้นแบบนี้ จึงเป็นประเด็นที่เราเองก็นั่งทบทวนในฐานะที่เราเป็นมุสลิมว่า คนเหล่านี้ในยุคทุกในในทุกยุคทุกสมัยที่มีข่าวเหล่านี้ เกิดขึ้นเนี่ย เราในฐานะของ บ่าวของอัลลอฮ์คนหนึ่งหรือมุสลิมคนหนึ่งเนี่ย เราจะเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไร เราจะให้ความศรัทธา โดยการไปหา เนื่องจาก เราเองไม่สบาย เนื่องจากไปหาเพราะญาติไม่สบายเนื่องจากไป ดุนยาที่มันทำให้เราสะดุดหรือล้มไป สิ่งหนึ่งที่เราหะดีษนะครับได้บอกเอาไว้ เพื่อเป็นแนวทางขั้นต้นให้เราได้เห็นว่าบ่าวของอัลลอฮ์เนี่ย ที่จะ ไม่มีอิทธิฤทธิพิเศษ หรือไม่มีคุณลักษณะที่เด่น นะครับ ที่จะสามารถช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้เนี่ยหนึ่ง คนเหล่านั้น ประการแรกต้องดูเขาว่าลักษณะของเขากับอิสลามเป็นอย่างไร ต้องไปดูว่าชีวิตเขากับกับการเรียนรู้อัลอิสลามเป็นอย่างไรหมายถึงยังไงครับ เขาแต่งตัวแบบไหน สองอิบาดะห์ของเขา เป็นอย่างไรยังละหมาดครบห้าเวลาไหม นะครับยังถือศีลอดในเดือนรอมฎอนไหมยังแต่งกายถูกต้อง ตามหลักการของศาสนาหรือเปล่า นั่นคืออันนี้คือภายนอกที่เราสามารถพิสูจน์ได้ ว่าคนนั้นจะมีปาฏิหาริย์หรือไม่มีปาฏิหาริย์ในมุมมองของอิสลาม เพราะท่านนบีหรืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เคยบอกเราเป็นบรรทัดฐานอยู่แล้วว่าอาลาอินนะอัลลียาอัลลอฮ์ลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูน คนที่จะเป็นคนรักของอัลลอฮ์ ถึงขั้นเลื่อนขั้นไปเป็นวะลีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ในสถานะนะครับ ก็คือคนที่ไม่ไม่ไม่หวั่นไหว ในวันที่มีปัญหา กับสองไม่เสียใจนะครับกับสิ่งที่อัลลอฮ์ทดสอบ อายะกุรอานเล่าต่อไปนิดเดียวบอกว่าอัลลดีนะอามานูคนกลุ่มนี้ก็คือลักษณะพิเศษ ที่จะอ้างเนี่ยก็คืออามานูมีอีหม่านต่ออัลลอฮ์หรือเปล่า หยิบกุรอานไปให้เขาอ่านดู นะครับหยิบกุรอานไปให้เขาอ่านดูเพราะเราจะเห็นบางทีพฤติกรรมของการรักษาอาจจะมีเรื่องของน้ำมนต์เรื่องของการปัดเป่า นะครับหรืออะไรก็ตามสิ่งแรกที่เราจะต้องดูก็คือว่า มีอีหม่านหรือเปล่าคนที่มีอีหม่านลักษณะแบบไหนหนึ่งก็ต้องละหมาดครบห้าเวลา บวชสุนัต ก็ต้องมีสิ่งที่เป็นฮารอมก็ต้องไม่ยุ่งเกี่ยวนะครับแต่เวลาจะรักษามีค่าหมอมีค่าอะไรต้องมีเหล้ามีบุหรี่มีธูปมีเทียน อย่างนี้เป็นต้น คนเหล่านี้ ไม่จะเป็นคนที่พิเศษอะไร เพราะเราบอกว่าคนพิเศษที่อัลลอฮ์จะให้การช่วยเหลือและอัลลอฮ์รักเนี่ยซึ่งเนี่ยซึ่งแน่นอนว่าคนกลุ่มนี้เนี่ย อัลลอฮ์บอกแล้วว่า ลักษณะของเขาก็คือถ้าเป็นใครก็ตามที่อัลลอฮ์รักเมื่อไหร่เนี่ย ถ้าเขาขออัลลอฮ์ก็จะให้ ฉะนั้นถ้าเขาจะขอดุอาให้คนอื่นหาย แล้วเขาเป็นคนที่มีอีหม่านอัลลอฮ์ก็จะให้ ถ้าเขาจะขอความช่วยเหลือ อัลลอฮ์ก็จะให้การช่วยเหลือ เพียงแต่ว่าอะไรครับกลับไปดูอายะที่บอกว่าอามานูอีมานหรือเปล่า มองกันแบบไม่ต้องลงลึกอะครับพี่น้อง กุรอานอ่านได้ไหม จบการศึกษายังไงคำว่าจบอาจจะไม่ใช่เรื่องปริญญาหมายถึงกว่าเขาจะผ่าน อายุป่านนี้เขาได้เรียนเรื่องราวอิสลามมากน้อยขนาดไหน ยัตตะเกาเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์หรือเปล่าหมายความว่าคนเหล่านี้ต้องไม่มีความผิด ก็คือไม่ทำบาปไม่ใช่ไม่มีความผิดไม่ทำบาป พยายามหลีกเลี่ยงอะไรก็ตามที่มันจะทำให้เขาได้รับการลงโทษจากอัลลอฮ์ไม่ว่าจะเป็นบาปเล็กบาปใหญ่ ฉะนั้นอิหม่ามบุคอรีนะครับในหะดีษของอิหม่ามบุคอรีจึงบอกว่าอะไรครับ ลายาซาลุอับดียะตะกอรบุอิลัยยะบิลนาวาฟิลฮัตตาอุฮิบบะฮู ก็คือ คนที่จะเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์จะบอกว่ารักคนคนนั้นเนี่ย เขาต้องรักษานาวาฟิล หมายถึงบวช หมายถึงละหมาดซุนนะห์ นะครับดูลักษณะแบบนี้ง่ายๆว่าเขามีพฤติกรรมเหล่านี้ที่มัน เห็นแล้วเขามีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่า ฉะนั้น คนกุฟฟาร์นะครับที่อยู่ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย เราแน่นอนเราคงจะไม่ได้บอกว่าเขาเป็นเป็นอัลลียาอุรเราะห์มานเป็นเป็นวะลีของอัลลอฮ์ไม่ใช่ เพราะ หนึ่งต้องเป็นมุสลิมแน่นอนต้องเป็นมุสลิมนะครับ ทีนี้มีส่วนหนึ่งที่เรากำลังจะบอกใน หลักการก็คือว่า บางทีเราเห็นเด็กอ้างอิทธิฤทธิ์ นะครับเด็กเล็กๆอ้างอิทธิฤทธิ์ว่าตัวเองหรือคนไปยกว่าเด็กคนเนี้ย เป็นคนเก่ง สามารถรักษาคนนั้นได้สามารถปัดเป่าเรื่องนี้ได้สามารถอะไรก็ตาม ที่มันเกี่ยวข้องกับดุนยาแล้วเราก็บอกว่าเนี่ยเขาเป็นเป็น คนที่อัลลอฮ์ส่งมา ชาวบ้านก็จะพูดว่าเนี่ยอัลลอฮ์ส่งเขามาเด็กคนนี้มาให้รักษามาให้เป็นวลีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรืออ้างว่าต่อไปจะเป็นคนนั้นคนนี้เป็นคนใหญ่คนโต ชาวอาหรับ นะครับแน่นอนว่า คนที่เป็นลูกหลานของชาวกุเรชหรือคนที่เป็นกุฟฟาร์ในยุคก่อนที่เป็นเด็กเนี่ย ในหลักความเชื่อของพวกเราในหลัก ความเชื่อของของศาสนาอิสลามก็คือ ลายุอัซซะบูนเวลาเขาตายไปในสภาพที่เขาเป็นเด็ก คนที่ปฏิเสธอัลลอฮ์ที่เป็นเด็กเป็นเยาวชนนะครับเด็กเล็กๆเนี่ย เวลาเขาเสียชีวิตเนี่ยลายุอัซซะบูน คนเหล่านี้จะไม่ถูกอัลลอฮ์ลงโทษในนรกญะฮันนัม หรืออาจเขาอาจจะไม่ใช่เด็ก เป็นผู้ใหญ่ แต่เรื่องราวของศาสนายังไม่มาถึงเขา เช่นช่องว่างระหว่างนบีอีซากับนบีมุฮัมมัด ระหว่างมูซากับอีซาหรืออะไรก็ตามที่ขาดยุคการการส่งนบีมาเนี่ยแล้วเขาเกิดขึ้นในยุคนั้นเนี่ย ในหลักความเชื่ออะกีดะห์ก็คือคนกลุ่มนี้จะไม่ถูกลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะอายะห์กุรอานหรือฮัตตา จนกว่าจะ มีรอซูลมาในยุคนั้นแล้วก็เผยแผ่บอกแล้วก็ปฏิเสธฉะนั้นคนที่ปฏิเสธก็คือคนที่ มีข่าวมาแล้วถึงไม่เชื่อ เราจะเรียกว่าคนปฏิเสธข่าวแต่ไม่มีข่าวมา นั่นหมายความว่าเขาก็ไม่รับรู้ข่าวเหล่านั้น ไม่ได้มีโอกาส ไต่สวนสอบถาม นะครับหรือตรึกตรองข่าวเหล่านั้นก่อนเนี่ยเขาก็จะไม่ถูกลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อิลลัมยะกูนูฉะนั้นแน่นอน คนที่ จะมาเป็นวะลียุลลอฮ์ได้มีอยู่สองกรณีหลักๆกรณีของคนที่ไม่รู้สัจธรรมเนี่ย จะมาเป็นวะลีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้เป็นคนรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ นะครับฉะนั้น มีอยู่สองคนอีกสองประเภทเหมือนกัน ที่ เขาจะอ้างตัวว่าเป็นวะลีของอัลลอฮ์เป็นคนรักของอัลลอฮ์ เราไม่สามารถการันตีได้เลยเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากมีหลักฐานจากหะดีษรองรับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนกับพวกเรา นะครับบอกว่ายุรฟะอุลกอลัมอันซาลาซาติน จะมีคนอยู่สามประเภทที่ อัลลอฮ์ไม่บันทึกความผิด ให้กับเขาตราบใดก็ตามที่เขาทำอะไรบนดุนยาจะเป็นเรื่องความชั่ว นะครับเรื่องความชั่ว หนึ่งก็คืออานินมัจญูนคนที่เป็นบ้า ฮัตตายาฟีเกาะจนกว่าเขาจะ หายจากอาการบ้า นะครับจะบ้าด้วยกับอะไรก็แล้วแต่กรรมพันธุ์หรือ เสพยาหรืออะไรก็ตามเนี่ยในระหว่างที่เขา สติเขาหลุดออกจากจากการควบคุมไปแล้วเนี่ยตรงนั้นไม่มีความผิด แต่ความผิดมันจะเกิดขึ้นก่อนนะครับตรงสาเหตุที่ทำให้ เขาเป็นบ้าอันนั้นนะบาปแน่ นะเช่นถ้าเขาดื่มเหล้าไปจนกระทั่งเป็นบ้าไอ้ช่วงเวลาดื่มเหล้านะเขามีความผิดอยู่แต่เวลาบ้าไปแล้ว อันนี้ไม่ถูกบันทึกความผิด ว่าอานิสซอบีและเด็กจนกว่าจะ บรรลุนิติภาวะ ฉะนั้นเด็ก ที่ไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะหรือบาปของเขายังไม่เกิด ดังนั้นเมื่อบาปของเขายังไม่เกิดนะครับเขาจะเป็นเอาลิยะอุรเราะห์มานไม่ได้เนื่องจากอะไรครับเขายังไม่ได้ชื่อว่าเป็นอามานู เขายังไม่ถูกทดสอบจนกระทั่งยัตตะกูล ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้น คนบ้านเราบางกลุ่มอ้างตัวเองว่า มีอภินิหารมีอิทธิฤทธิ์ทั้งทั้งที่ประวัติของเขาเป็นบ้า อันนี้ก็ถือว่าขัดต่อหลักการของหะดีษท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ฉะนั้นหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่รายงานจาก ท่าน อาลี รวมไปถึงท่านหญิงอาอิชะห์นะครับ ว่าอัลลอฮ์จะไม่ไม่แต่งตั้งวะลีหรือคนคนนั้นจะไม่กลายเป็นคนรักของอัลลอฮ์ในสภาพที่เขาเป็นเด็ก นะครับหรือเขาอยู่ในโอกาสของการเป็นบ้าแต่ในกรณีของเด็กเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่นักวิชาการอธิบายไว้ในหะดีษบทนี้ก็คือในกรณีของเด็กนะครับ ที่ มุมัยยิสก็หมายถึงเขารู้สิ่งดีสิ่งชั่วแล้ว พอเด็กมันจะมีหลายระดับใช่ไหมครับหนึ่งก็คือดับ ระดับไหนระดับที่เป็นเด็กเลยเล็กเลย สองขวบสามขวบยังแยกแยะอะไรไม่ออกนะครับอันนี้ไม่ดีอันนี้ดี กับเด็กที่สามารถแยกแยะได้ว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีเช่น ละหมาดดีนะครับถือศีลอดดีเนี่ยแล้วเขาก็เกิดทำอิบาดะห์ในขณะที่เขาอะไรครับยังไม่บรรลุนิติภาวะแต่สามารถแยกแยะได้แล้วอย่างเช่นเด็กบ้านเราสมัยนี้นะครับบางทีเราให้ลูกเราบวชตอนปสาม บวชกันตอนปสี่เนี่ยเด็กเหล่านี้เขาสามารถแยกแยะได้แล้วว่า อันไหนซ้ายคนไหนขวานะครับอันไหนข้าวอันไหนน้ำปลาหรืออะไรก็ตามเนี่ย คนเหล่านี้เด็กเหล่านี้เวลาทำความดี เป็นยังไง นักวิชาการบอกว่ายูซาบุอะลัยฮาแปลว่าความดีของเขาเนี่ยจะได้รับการตอบแทน ความดีที่เขาทำในขณะที่ยังไม่อากินบาเล็กเนี่ยจะได้รับการตอบแทนนะครับนักวิชาการหรืออุลามะทั้งหมดมีความเห็นตรงกัน ว่าเด็กที่ทำความดีในขณะที่ยังไม่ถึงอากินบาเล็กเนี่ยความดีของเขาเนี่ยจะถูกตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ตรงข้ามกับความชั่ว อัลลอฮฺจะยังไม่ให้ มาลาอิกะฮ์บันทึกในความชั่วของเขา ส่วนคนที่เป็นบ้า นะครับ ซึ่งอยู่จัดอยู่ในกลุ่มของ บุคคลที่ปลอดจากความชั่วในการบันทึกเนี่ยที่อัลลอฮ์ไม่บันทึกเนี่ยฟะลายาซิฮุชัยอุนมินอิบาดะติฮิแปลว่าอะไรครับแปลว่านักวิชาการ ลงความเห็นนักอุลามะลงความเห็นว่าอิบาดะห์ของเขาที่ทำเนี่ย ถือว่าไม่ถูกต้อง ถึงแม้ว่าเขาจะละหมาดก็ไม่ถูกต้องเพราะอะไรครับเพราะคนบ้าไม่รู้หรอกว่าละหมาดเพื่อใคร ถูกไหมครับเขาไม่รู้ว่าละหมาดเพื่อใครแต่เด็กเนี่ยรู้ว่าฉันถูกสอนว่าละหมาดเนี่ยเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่คนบ้าเขาไม่รู้เขาเห็นคนละหมาดเขาก็ละหมาดแต่เขาไม่รู้ว่าละหมาดเพื่อใครละหมาดแล้วได้อะไรฉะนั้นมันแตกต่างระหว่างเด็ก เวลาทำดีเนี่ยกับคนบ้าเวลาทำดีเนี่ย แตกต่างกันตรงไหนครับตรงที่ผลบุญของเด็กยังคงมีอยู่ ยังถูกบันทึกเอาไว้หรือเก็บไว้เป็นความดีของเขาตอบแทนในวันกิยามะห์อยู่ แต่คนบ้าจะทำดีทำชั่วเขาไม่มีความดีไม่มีความชั่วอะไรอยู่เลยนะครับ ฉะนั้น คนที่เป็นบ้าเนี่ย จะเป็นกลุ่มที่มีอีมานเขาจะเป็นลูกหลานของมุสลิมหรือไม่ใช่ลูกหลานของมุสลิมเขาไม่รู้กาเฟรคืออะไรปฏิเสธคืออะไร อีมานคืออะไร เขาไม่รู้ว่าละหมาดคืออะไรใช่ครับอิบาดะห์อื่นๆคืออะไรฉะนั้น คนเหล่านี้เขาจะไม่มีความผิดเลย เมื่อตราบใดก็ตามที่เขาทำอะไรบนดุนยาจะไปฆ่าใครตาย นะครับหรือจะไปช่วยคนนั้นคนนี้ช่วยคนนี้ไม่มีความผิดอะไรเลยนะครับ ฉะนั้นด้วยเหตุนี้เองนักวิชาการจึงบอกว่า เขา ไม่สามารถที่จะเป็นวลีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เพราะอะไรครับเขาไม่มีความดี ไม่มีอีมาน ไม่มีตักวาอยู่นะครับฉะนั้นด้วยเหตุนี้เอง อะไรก็ตามที่มีข่าวข่าวมาว่าเด็กคนนี้มี อภินิหาร สามารถรักษาคนป่วยได้ นะครับสามารถรักษาคนเจ็บได้สามารถให้ ของดีได้อะไรก็ตาม ให้ปฏิเสธไปเลยว่านี่ไม่ใช่หลักการของอิสลามเขายังไม่ถึงขั้นที่จะเป็นวลีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ด้วยพฤติกรรมที่เราเห็นอยู่ ที่มันค้านต่ออัลกุรอานแล้วก็ค้านต่อ หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับด้วยเหตุนี้เองเขาจะทำอะไรก็ตามเราก็จะมีเกราะในการป้องกันที่จะแยกแยะคนเหล่านี้นะครับ ว่า เขา เป็นอย่างไรในทัศนะของอัลอิสลามในทัศนะของคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้น พี่น้องที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนรักของอัลลอฮ์ อย่างที่บอกเป็นกันได้ทุกคนครับพี่น้อง เป็นกันได้ทุกคน ถ้าเรายืนหยัดอยู่กับการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ วันที่เรามีปัญหา แล้ว ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ และอัลลอฮ์ส่ง ผู้ที่จะมาแก้ปัญหาเราหรือทางออกให้กับเรา นั่นหมายความว่าเราก็กลายเป็นคนหนึ่งที่ อาจจะเป็นคนรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ วันที่เรา เสียใจวันที่เรามีปัญหาในชีวิตของเราฉะนั้นโอกาสในการเป็นเอาลียะอุรเราะห์มาน จึงเป็นไปได้ทุกคน นะครับไม่ว่าเขาจะ ประกอบอาชีพอะไรก็ตาม อย่าเข้าใจว่าเอาลียะอุรเราะห์มานต้องเป็นครูบาอาจารย์ ที่สอนใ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 นโรงเรียนในปอเนาะหรือในอะไรก็ตามฉะนั้น จากความหมายของ วิชาการแล้วเอาลียะอุรเราะห์มานเกิดขึ้นได้กับทุกคน เพียงแต่ว่าเราเดินตามกรอบที่อัลลอฮ์ได้ บอกไว้สอนไว้หรือเปล่า ให้กำลังใจครับว่า เป็นแม่บ้านก็จะเป็นเอาลียะอุรเราะห์มานได้เป็นพ่อบ้านก็เอาลียะอุรเราะห์มานได้ขับแท็กซี่ก็เป็นเอาลียะอุรเราะห์มานได้ถ้าเรายังอยู่ในกรอบของศาสนาครับวันนี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม